วันนี้จะพาทุกคนมาอยู่บ้าน แต่ไม่ใช่บ้านเรานะ อยู่บ้านคาเฟ่ คาเฟ่โฮมมี่สุดอบอุ่น คาเฟ่น่ารักน่ารักที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางต้นไม้เขียวๆ ที่มาพร้อมสวนดอกไม้สีสดใสเดินเข้ามาคือเหมือนได้พักผ่อนใจกลางธรรมชาติ
เดิน
แค่เห็นบรรยากาศก็ใจฟูแล้วใครสายถ่ายรูปต้องชอบที่นี่แน่นอน
ใคร
มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะเลย จัดมุมมาดีมากๆแสงก็สวย ถ่ายยังไงก็ออกมาน่ารัก อยู่บ้านแต่ไม่เหงาเพราะมีมุมสวยๆให้ถ่ายจนเมมเต็มเลย
ภาย
ในร้านก็ไม่แพ้โซนนอกนะ บรรยากาศคือเย็นสบายต้นไม้เยอะสุดๆ ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่มีความวินเทจคลาสสิก อบอุ่นแบบบ้านใน Pinterest เลย ที่ร้านมีทั้งอาหารเมนูเครื่องดื่มสมูทตี้ วันนี้เราจัดเมนูเบาๆเอา feel ชาผลไม้สดชื่นเปรี้ยวอมหวาน ดื่มแล้วคือ fresh มาก หรือใครสายหวานต้องปังเย็นโกโก้ ส่วนเราคือทีมผลไม้ขอมะม่วงสมูทตี้หอมมะม่วงสดชื่นสุดๆ เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้เลย ใครกำลังมองหาคาเฟ่บรรยากาศดี ที่มีทั้งธรรมชาติและความน่ารักในที่เดียว แถมเครื่องดื่มก็อร่อยอีกด้วย ต้องมาที่นี่เลย อยู่บ้านคาเฟ่ ร้านอยู่ติดถนนเดชอุดมหนองไผ่ล้อมหาไม่ยากเลย เปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึง1ทุ่มอยู่ทุกวันอังคาร อย่าลืมแวะมาเช็คอินถ่ายรูปสวยๆกันนะ